สวัสดีครับพวกผมช่องกะเหรี่ยงบนเขานะครับวันนี้นะครับภารกิจของผมก็คือจะเข้าป่าลึกนะครับผมจะไปดูต้นไทรนะครับแล้วจะไปดูว่าต้นไทรนั้นน่ะมันจะมีนกเงือกเข้ามากินหรือเปล่านะครับผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมมากับลูกชายนะครับ
สวัสดีครับ
เราสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
ชื่ออะไร
ชื่อเด็กชายอภิชาติทองครับ
ครับหลังจากนี้พอผมทั้งสองคนก็จะเดินทำไปที่ต้นไม้ ต้นไทรแล้วนะครับผมจะไปดูว่ามันจะมี นกอะไรมากินนะผมจะอัปเดตให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ นะ ไก่ป่านะครับโอ้โหเยอะมากเลยดู ในป่านี้นะเขาน่าจะมาหา อาหารกินกันนะครับ อันนี้เป็นพวกมิ่นครับเป็นมิ่นที่ เขาคุยกินพวกกินไม้พวกนี้ ล่าไม้พวกนี้นะครับ นี่นะครับต้นไม้ใหญ่ต้นไทรนี่นะ ถ้ามีลูกนี่ น่าจะมีพวก พวกอีเห็นเนี่ยพวกจะมากินนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีลูกนะครับ ก็ตอนนี้พ่อผมก็เดินมากับ ได้เช้าแล้วนะครับ ผมกับลูกชาย สองคนนะ มาผมจะพาลูกชายไปหุงข้าวที่ผมกับตาลุงอ่ะมาหุงข้าวสองคนนะครับผมจะไปดูว่าต้นไทรต้นนั้นนะ จะมีพวกนกมากินหรือเปล่านะครับ ผมก็ลูกชายผมก็เลิกหิ้วของเขาแล้วนะครับ เพราะผมออกกับข้าวมาจากบ้านแล้วก็พ่อผมจะไปหุง ข้าวกินกับที่ ต้นไทรที่ผมกับลุง มันย่างปลากินกันนะครับ ตอนนี้ก็พักผ่อนกันสักพักนึงแล้วก็พวกผมก็จะขึ้นเขาแล้วนะครับ ถ้าถึงก็ผมจะอัปเดตให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ พาลูกชาย เข้าป่าลึกฝึกว่า มันจะขึ้นไหวอยากกับผมขึ้นหรือเปล่า ดูมันเดิน ดูมันเดินหน้าหน้าผมเลย ไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนเนี่ย มาทางนี้สิ เหนื่อยมากเลย ผมจะขึ้น ไปที่ตะลุง กับผมมาย่าป่ากินเนี่ยนะผมก็จะหุงข้าวกับกี ที่นั่นเลยนะครับ ยังไม่ถึงแล้วขึ้นเขาอีกลูกหนึ่งนะครับอยู่ข้างบนโอ้ ลูกชายก็คือ ผมเดินค่ะ พาเข้ามาเนี่ย รู้สึกว่ามันจะเดินเก่งกว่าผมหน่อย ที่ผมจะขึ้นไปหุงข้าวกับ ลูกชายนะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับตัวเดยสักพันก็จะถึงยอดเขาเลยนะครับพี่ นี่นะครับพี่พี่ รอยมีนนะครับ มันน่าจะอาศัยอยู่ใน ในรูนี้ รูพวกนี้นะครับ รอยมันไหม้เลยนี่ รอยเดียวโอ้โห หน้าหน้าตัวมันจะมีครับ ไปหากิน พวนฟัดทองพวกนี้นะครับ น่าจะมีตัวอยู่ ระวังนะ เอาวันนี้มันจะเสีย เยอะ เยอะ เอ้ย ช่วยดีนะ มันเดินรั่วไม่นุ่ย ขึ้นได้เปล่า ขึ้นดีนะ สองพ่อลูกก็ขึ้นมาถึงบนย่องเขาเลยนะครับจากนี้ผมกับลูกชายอ่ะผมจะพาลูกชายหุงข้าวกินกันที่นี่เลยนะครับ เพราะว่าลูกชายผมก็เลยหิวข้าวเลยนะครับ และเพื่อไม่เสียเวลา ผมจะทำกับข้าวเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเกาะไฟนะครับจะหุงข้าวให้ลูกชายก็เลยหิวกันแล้วนะครับ โอ้โหเฮ้ย ข้างบนนี่แหละ โอ้โห นี่นะนี่นะนี่ได้หน่อยหนูหน่อย อืม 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 ผมหลุดนี่ ไม่ นี่ก็จะทำเมนูทอดไข่ก่อนนะครับพี่ๆแล้วก็จะทำ ก่อน ไม่รู้เลย ไป อืม เขาติดหม้อเหรอ ฉันรู้ ว่าเธอนั้นเหลือเกิน เหลือเกิน เขาได้เดือดแล้วนะครับพี่ๆจากนี้ก็ หรือว่าเขาจะได้หรือจะ โหเขาแค่นี้ ลอยสะพานนะครับ อ่า อ่ะโอ้โห นี่ก็จะทอดไข่กินกันนะครับพี่พี่อุ้ย ไข่ตอน เมนูก็จะทอดไข่กินกันนะครับพี่พี่ เอาไปกินนะ มาดูกัน นี่ก็จะทำเมนูหมูนะครับ ไม่รู้ว่าจะผักบิ๊กแกนนะครับ เมนูก็จะผักบิ๊กแกน ให้ลูกชายกินกันนะครับถือจากเขานะป้าก็เอาหมูมาจากบ้าน ไม่ใช่หมูป่านะครับ นี่ก็จะต้มเอ่อทำ ใส่น้ำมันก่อนครับ นี่นะครับ ซื้อเข้ามาเออมาจากที่บ้านนะครับ เมนูก็เป็นหมู ผักบิ๊กแกน นะครับ ดูกันสองคนไม่ต้องกินเยอะกินแค่นี้พอแล้ว อ่าตอนนี้ก็จะใส่หมูนะครับเอาละ อ่ะ หน้าตาเนี่ย เด็ดเนี่ยหน้าตานี่นะ ก็จะได้กิน เดี๋ยว
八年最有的。
เอา ด้านในพอหน่อยเนี่ย แล้วก็ใส่ แล้วก็เอามะเขือเทศมาเนี่ย แม่มีจะมีมะเขือเทศสองลูกนะเอามาแล้ว ใช่ป่ะ แล้วก็มีมาเนี่ย โอ้โหนี่มันก็คนชิบหายนะ ก็เก็บหมูนะครับหมูผัดเจนนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับดูแล้วโอ้โหหิวแล้วนะครับ ได้กินเลยนะครับพี่ นี่ก็จะทำต้มมาม่าใส่ไข่นะครับพี่ ให้น้ำเดือดก่อน นี่ก็จะกินข้าวเล่นครับพี่โอ้โหเมนูนี้ เมนูก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้ว ครับตอนนี้ผมก็หุงข้าวเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้ผมผมสองสองพ่อลูกก็จะกินข้าวกันแล้วนะครับเมนูก็จะมี หมูผัดบิ๊กแกนนะครับผัดบิ๊กแกนแล้วก็ไข่ทอมนะครับแล้วก็มาม่า มาม่าใส่ไข่นะครับเมนูก็จะมีประมาณนี้นะครับสองคนพ่อลูกน่าจะเพียงพอนะครับ วันนี้ก็พวกผมทั้งสองคนก็กินข้าวก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้ขอพักผ่อนกันสักพักหนึ่งเดี๋ยว พวกผมจะเดินทางกลับบ้านกัน นะครับ นะครับผมจะไปตัดไม้เพื่อน จะพุบแลฟ้าแล้วโต้ไม้นะครับ จะพักพอได้ครึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็พวกผมก็ จะเดินทางกลับบ้านนะครับพี่ๆนี่ครับผมจะข้ามไปฝั่งนู้นผมจะเอา ไม้ขวางไม้แบบนี้ก็ทำเป็นสะพานนะครับ ว่าจะมีมือจัดถ้าผม คนเดียวผมไปได้ครับแต่ว่าลูกชายผมอะ ผมกว่าจะตกไปนู่นเนื้อกล้าไปครับผมบอกว่า มันน่ากลัวมากครับ ผมก็เลยเดินทางสะพานให้ลูกชายผมนะครับ กินอยู่วะ นี่นะ ให้มันเรื่อยๆ นอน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  เงินอ๋อ ไม่เกี่ยวกับมีกับพี่
Dapat ni.
ตอนนี้ผมก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับพักผ่อนก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้ พ่อผมทั้งสองคน จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับพี่ๆเพราะว่ายังผมไม่ได้ขับป่าลึกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมพาลูกชายมาเที่ยวในป่าอยากจะมา เที่ยวในป่านะครับผมก็เลยพาเขามา เพื่อ มาชมบรรยากาศที่ป่านี้วิธีเข้าป่านี้ต้องใช้ชีวิตต้องเอาตัวรอดอย่าง ยังไงแล้วก็ต้องหุงข้าวเป็นไหนบ้างตอนนี้เขาผมยังไม่ให้เขาหุงข้าวครับผมแค่ มาพาเขามามากินข้าวในป่าแล้วก็ผมก็ หุงข้าวให้เขาดูที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้ ต่อไปนี้ ถ้าเขาอ่ะโตขึ้นเขาเข้าป่าเนี่ยเขาจะได้ไม่ลำบากนะครับ ก็พวกผู้สองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับ ครับผมกับลูกชายก็ได้กินข้าวเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้พวกผมทั้งสองคนจะเดินทางกลับมาแล้วนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้มาก็ไม่มีอะไรนะครับมีแค่เพียงพาลูกชายผมมาเที่ยวในป่าลึกแล้วก็พามาหุงข้าว กินข้าวในป่านะครับ หลังจากนี้ ก็ ถ้าสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับพี่ๆเพื่อนๆคนไหน ก็อย่าที่ติดตามผมอยู่และอย่า ดูคลิปวิดีโอผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อืม
หนูแนะนำอ่ะ โอ้โห มีพริกหน่อย ไป น้ำมันคนน้ำเนี่ย ทำไงให้ มันไวหน่อยเนี่ย ช้าโตขึ้นจะได้ ทำให้เร็วๆหน่อย